ใครมีแบงค์ยี่สิบที่เลขยี่สิบแบบนี้บอกเลยนะครับเลขยี่สิบเบี้ยวๆก็เสียวได้วงการนั้นเล่นกันสูงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับใครมีแบงค์ยี่สิบกระดาษในสมัยรัชกาลที่สิบบอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้พลาดแล้วคุณจะเสียใจแน่นอนครับ ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวณิชเจ้าของร้านปาหนันครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์ยี่สิบกระดาษในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งแบงค์ยี่สิบกระดาษนั้นนะครับมีข่าวว่าจะมีการเรียกคืนอนาคตเราอาจจะไม่เห็นแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ที่เป็นกระดาษเพราะว่าปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนมาเป็นแบงค์ยี่สิบพลาสติกแล้วคุณรู้ไหมครับแบงค์ยี่สิบที่เป็นพลาสติกเลขยี่สิบเบี้ยวๆอย่างนี้เรายังไม่เจอนะเราเจอกันเพียงแค่แบงค์ยี่สิบที่เป็นกระดาษเท่านั้นทำไมถึงมีราคาแพงหลายคนคิดแล้วนะว่าเฮ้ยนะไอ้ร้านปาหนันมันนะพยายามที่จะหลอกเราหรือเปล่าวะนะรับจริงหรือเปล่าวะในเนี่ยมันมีรอยพับอยู่ตรงเนี้ยมันมีรอยพับอย่างเงี้ยเออนะพับมาหลอกเราหรือเปล่านะคุณต้องดูคลิปนี้ครับสำหรับใครที่ไม่เชื่อผมแต่ขอยืนยันว่านะร้านปาหนันรับจริงนะครับรับจริงนะครับแบงค์ยี่สิบในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับนะสำหรับนะครับใครที่มีแบบนี้นะครับนะถ้ามีนะพิมพ์มาจองสิทธิ์ก่อนได้ครับมีครับมีค่ะเราไม่ว่ากันขอแค่คุณนะดูข้อมูลของเราครับอย่าด่าก็พอด่ามาด่ากลับนะโกรธจริงด้วยนะครับใครมีตามที่เราประกาศรับซื้อสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางก็จะเป็นทาง Facebook ปาหนันเนี่ยนะปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ อันนี้นะฮะ นี่แหละครับนะต้องบอกเลยว่านะครับขอยืนยันว่าเรารับจริงๆแน่นอนนะครับถ้าคุณมีตามที่เราประกาศรับนะครับนะมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับนะยี่สิบรุ่นนี้แบงค์ยี่สิบเบี้ยวๆแบบนี้นะครับแบงค์ยี่สิบในสมัยนะรัชกาลที่สิบนะอาจจะคิดว่าเฮ้ยผมพับหรือเปล่านะดูนะดูนะผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยนะฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับนะคุณก็อาจจะเห็นรอยเหมือนกันแต่ว่าแบงค์ยี่สิบแบบนี้ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะไม่ได้เบี้ยวอะไรเลยนะแต่ข้างหลังนั้นนะครับมีการเบี้ยวอ่ามีการเบี้ยวนะครับแล้วถามว่าเบี้ยวนี้เกิดจากอะไรนะครับต้องบอกเลยว่านะครับนะเกิดจากการตัดกระดาษนั่นเองครับตอนที่แผ่นกระดาษนะครับนะลงไปในเครื่องปริ้นนั้นนะครับแผ่นกระดาษลงไปในเครื่องปริ้นนั้นนะครับแผ่นกระดาษนะแผ่นกระดาษแบบนี้นะแผ่นกระดาษแบบนี้ดันยับพอดีในช่วงนั้นพอยับยับพับพับปุ๊บนะเอาเข้าไป นะเอาเข้าไปในเครื่องนะในเครื่องพิมพ์ธนบัตรนะก็กลายเป็นว่านะครับได้สภาพนี้มาได้สภาพนี้มานะได้สภาพนี้มานะแล้วทีนี้ด้านนี้ครับพอมันสกรีนเสร็จพอมันสกรีนเสร็จนะมีพอสกรีนเสร็จก็กลายเป็นว่ากระดาษยับยับอ่ะถูกลงสีเข้าไปแต่พอมีการพิมพ์อีกด้านกระดาษไม่ยับแล้วนะพอพิมพ์อีกด้านกระดาษไม่ยับนะพอพิมพ์อีกด้านเป็นอย่างนี้ครับนะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเนี่ยฮะภาพพอพิมพ์อีกบ้านกระดาษไม่ได้ยับนะ กระดาษไม่ได้ยับนะเนี่ยกระดาษไม่ได้ยับอีกด้านเนี่ยพิมพ์แบบไม่ยับพิมพ์แบบนะไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ด้านหน้านั้นครับตอนพิมพ์นั้นพิมพ์ยับยับครับ เออนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ใครเจอแบบเนี้ยสังเกตให้ดีเลยนะคุณมีนะฮะแบงค์ที่เบี้ยวๆนะแบงค์กระดาษที่เบี้ยวๆนะเห็นเฮ้ยเลขยี่สิบเบี้ยวๆร้านปาหนันยินดีรับซื้อยืนยันซื้อจริงครับเล่นกันเนี่ยนะใบเนี่ยอย่างขั้นต่ำเนี่ยก็หลักพันแล้วครับแต่นะถ้านะคุณเจอสภาพสวยๆนะยินดีซื้อในราคาสูงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับนะสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับนะบอกแล้วนะต้องระวังด้วยช่วงนี้ มีมิจฉาชีพออกมาเยอะครับมิจฉาชีพออกมาทำใบรับรองอะไรพวกนั้นคือมั่วครับร้านเราไม่มีนะระวังคนแอบอ้างเป็นร้านของเราด้วยนะครับไลน์ของเราอย่างที่บอกวิธีติดต่อนะแอดปาหนันแปดแปดแปดนะเฟซบุ๊กปาหนันแอดปาหนันแปดแปดแปดครับใครมีตามที่เรารับนะครับสามารถนะขายได้จริงๆนะสามารถนะส่งมาประเมินราคาได้จริงครับไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันอะไรทั้งนั้นครับร้านปาหนันของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับนะนี่ก็คือนะเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรแปลกธนบัตรหายากที่เอามาฝากกันในช่วงนี้นะครับก็นะอย่าลืมนะฝากกดแชร์กดติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับนะลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย